โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมาถ่ายคลิปดูว่าในโทรศัพท์ผมมีเบอร์ใครบ้างไปดูกัน เริ่มจากคำว่าโทรศัพท์ตรงนี้นะ ตัวเนี้ยกดเข้าไปเลยนะ ไปดูกัน นี่ ยายอองยายหนู พ่อเน่งตาสุกน้ำแซ่ตาแดงลงน้ำหรือว่าจะคูปิกก็มีนะครับ เดี๋ยวไปดูยายอองกันเลย นี่ยายอองเราไม่ต้องผมไม่มีเงินยังไม่มีโทร นี่ยายหนูแต่งซิ่งโอ้โห ยายหนูแต่งซิ่งนะได้ได้กดเพิ่มมาคำว่ายายหนู แต่งซิ่ง เอ้ยไม่ตินไม่ขึ้น ต่อเองงอเต็ง แต่ง ซิ่งแต่งซิ่งนับ เคเคเคกดเลย นี่ยายหนูแต่งซิ่ง นี่ว่าหนึ่ง โอ้รูปวีโว่ผมมันหายอ่ะ คิดถึงมากเลยนะครับ นี่ตาสุก ดูอะไรดีเนาะไม่มีอะไรให้ดูเลยนะครับ คือผม เบื่อเบื่อมาก จุดไหนวะมีอะไรให้ดู ไปดูภาพวีโวที่มันหายไปดีกว่าผมคิดถึงมากเลยนะ วีโวอยู่นะวีโว วีโว นี่ครับ ผมคิดถึงมันมากเลย วีโวเอ้ย อะไรไม่ใช่วีนี่เป็นวีโวคันใหม่ของผมไม่เกี่ยว เนี่ยเนี่ย น่ารักเลยมันมันมีคนขโมยไปไม่ได้เลย โอเคนะพวกนี้ก็เป็นรูปของผม จะมีข้าวผัดด้วย วันนี้ก็ลงคลิปใหม่ไปนะ อันนี้ก็คลิป คลิปที่สองนะลงวันเดียวกันวันอังคารนะ แล้วพาไปดูนะว่าคลิปใหม่มีอะไรบ้าง ช่องของผม นี่นะครับ นี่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  เล่นเกมรถชนแบบสมจริง ให้ดูกันนะครับนะครับประมาณนี้นะ โอ้โทรศัพท์ตก ดูอะไรดีดูอะไรดีดูอะไรดี ตื้อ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  ไม่มีอะไรให้ดูเลย โอ้ย บางจากคืออะไร มาหาอะไรดูกันนะ ไม่มีอะไรดูผมไม่ดูหรอก เนี่ยเป็นอะไรเนี่ยมาดูกัน มาดูเพลงรักเงินวัดกันนะครับ รักเงินวัด
พากันที่เปิดแล้ว เอาใส่บาแต่เศร้า อยู่วันเลนอนเฝ้าแต่เศร้าหอดแรง จักว่าเป็นผู้ใด ลำลอลอยอยู่ได้ เจ้าคือได้มาโลมาสุนหัวแต่เจ้าอยากคิดตัวซาใจเข้าน้ำเข้ามาที่วัดวาอารามเดือแรง ออกไปดื้ออย่ามาหาหอยบาปนั้นมันเองอย่ามาแหวเดี๋ยวอาจคือหวยดึก รักเงิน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 รัก
มาบอก
ทำมาเวลา แสนไปซื้อแหวนมาใส่ไปซื้อมาใส่ใจใจเอาไปใส่ลายแล้วไปใส่ดีไปพอไปใส่ลอยสาวลายเอามันนี้ไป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 ที่มันแท้ ของแท้
ใส่น้ำท่วม ทุกคนดูดีนะ นี่ พัด
เอาขึ้นมาแต่ใส่หรือไฟลอยมาพวกเจ้านั้นมาหาตัวเอง ถ้าจะเจอมาหาจับพอที่เขาแล้วเองมีหอยเองเรื่องคนมาโดนละ งัดบองัดบองัดบอมัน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 ตับบอตับบอตับบอตับตับบอตับบอตับบอตับเอางัดบองัดบองัดบองัดมันบอมันบอมันบอมันเอาตับบอตับบอตับบอตับตับบอตับบอตับบอตับ เจ้าเห็นแล้วบอเป็นเจ้าสิ แลไปใส่ไป มันต่อใส่ฟ้าไหลนางแล้วอันสีคนพอเรือต่ออีหลายหลายเขาทำบุญนะไว้ได้ต้องคิดสิลอยบ่แม่นแนว บ่แม่นแนว ไปวัดไปวัดไปวัดทำบุญทำบุญอยู่วัดไปวัดไปวัดไปวัดมันทำบุญทำบุญอยู่วัดไปวัดไปวัดไปวัดมันทำบุญทำบุญอยู่วัดไปวัดไปวัดไปวัดมันทำบุญทำบุญอยู่วัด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  รักเงิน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 
โอเคนะ จบไว้เพียงเท่านี้นะ จบเลยบ๊ายบาย